สวัสดีครับพบกับไทเกอร์มินทีวีอีกครั้งนึงน,นะครับวันนี้เราจะมาสร้างชื่อย่อนะครับในตัวของอลิงก์ในตัวของ My Business นะครับ Google My Business ตัวนี้นะครับปกติเราจะสร้างตัวของ Google My Business ที่เป็นชื่อหรือหมุดหรือร้านค้าเราใน Google Map หรือใน Google Search นะครับและเราต้องการแชร์ลิงก์นี้ไปทำการโพสโฆษณาดูนนี่นั่นหรือส่งให้กับคนที่เรา ต้องการนะครับให้เราเข้ามาทีา่ตัวของร้านค้าที่เราตั้งไว้นะครับผมตั้งร้านนี้ไว้นะครับจุดรับส่งแฟกซอเตรงทะเบียนใบสนีนะครับเสร็จแล้วให้เรามาจิ้มด้านล่างนี้ครับตรงโปรไฟล์นะครับให้เรามาเลือกตรงนี้ครับแชร์ลิงก์นะครับเมื่อแชร์ลิงก์เนี่ยเราสร้างลิงก์ที่กําหนดไปยังข้อมูลธุรกิจของเราได้นะครับสร้างชื่อย่อ ชื่อย่อเนี้ยจะไปอยู่หลังลิงก์นะครับก็อาจจะเข้าถึงอันนี้ได้ครับได้ดีขึ้นนะครับลิงก์นี้การตั้งชื่อนี้ก็ต้องให้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผมก็น่าจะตั้งประมาณเดี๋ยวดูก่อนว่าจะตั้งได้เยอะแค่ไหนทั้งหมด3 2ตัวอักษรนะครับ แล้วก็กระจะมีต่อไปแต่ไม่รู้จะตั้งได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับเมื่อวานยังไม่ได้ลองตั้งอ่าได้แล้วเราก็กดใช้นะครับน่าจะได้นะ โอเคอันนี้จะสามารถแก้ไขได้ปีละ3ครั้งชื่อย่อตรงนี้นครับปีละสามครั้งเท่านั้นเราก็แชร์โปรไฟล์นี้นะครับอันนี้เราต้องการทำนี้ช็อตคัด โอเคมีแอปเราได้ลิงก์มาแล้วนะครับนะครับเราก็สามารถเอาลิงก์เนี้ยไปแชร์ให้กับเพื่อนๆได้แล้วเวลาเซิร์ชในกล่วของ Google m a p กู o กิลเซิร์ชเนี่ยก็นะ่จะหาเราเจอได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับสวัสดีครับ